แล้วคิดไหมว่าจะทำไวขนาดนี้เนี่ย
คิดว่าทำไมจริงๆอะคิดไว้ว่าแผนจริงๆคือต้นปีหน้าแต่ว่าคิวหมอมันว่างปลายปีนี้เราก็เชิดเหลือค่ะทำปลายปีนี้เลย <laughs> จบ <laughs> จบก็ตบไม่จบก็ตบ
ไม่เอา
รู้สึกยังไงบ้างคะที่น้องจะผ่าหน้าอก
ตื่นเต้นนะคะเพราะว่าแม่ก็ทำใจไว้นานแล้วว่ามันต้องมีวันนี้
วันนี้ลูกสาวโตเต็มตัวเนาะเป็นผู้หญิงเต็มตัว สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ของน้องเนสตี้อีกแล้วค่ะ คลิปนี้คือบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ตื่นเต้นและตื่นใจมากเพราะว่าครั้งนี้นะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งแรกของเนสในชีวิตนะคะ เป็นการศัลยกรรมหน้าอกของเนสครั้งแรกในชีวิตนะคะ กับโรงพยาบาล SLC นั่นเองค่ะ หรือ SLC Hospital นั่นเองนะคะ ทุกคนก็คือวันนี้นะคะเนสนะคะได้ศัลยกรรมหน้าอกนะคะ กับคุณหมอกัมปนาทนะคะ ทุกคนในขนาด 255 cc นะคะ ซึ่งเนสบอกเลยว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ของเนทมากนะคะทุกคน ซึ่งวันนี้นะคะเนทนะคะได้มาพักที่โรงแรมเซบิตนะคะ ที่เขาอยู่ในเครือของ SLC นะคะ ก็ขอบคุณทางโรงแรมมากเหมือนกันนะคะ ที่แบบว่าดูแลแล้วก็take care ดีมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เราก็รอ รถจากทาง SLC นะคะ มารับเรานะคะ ไปทำหน้าอกกันค่ะ ตอนนี้นะคะเรานะคะก็กำลังจะนั่งรถนะคะ ไปคลินิก SLC ค่ะทุกคน คือเนทอยากจะบอกนะคะว่า ทางโรงแรมเนี่ยเขาได้เครือกันเนาะกับ SLC นะคะทุกคนใครที่แบบว่ามาทำศัลยกรรมนะคะที่ SLC นะคะก็สามารถมาพักที่นี่ได้นะคะ เราไปเจอกันที่ SLC ดีกว่าค่ะ และตอนนี้นะคะเนทนะคะก็ได้อยู่ที่ SLC Hospital แล้วนะคะทุกคนนี่เลยนะคะ คือเนทอยากจะบอกว่าวันที่เนทผ่าตัดวันนี้นะคะ เป็นวันที่เช้ามากๆ
กี่โมงแก
9 โมงค่ะ ตอนนี้เป็นเวลานี่เลยค่ะ
8 โมง
8:22นะคะทุกคนก็คือเป็นเคสที่เช้ามากเลยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเหมือนอย่างที่บอกไปเลยนะคะวันนี้นะคะ ได้มาปรึกษาศัลยแพทย์นะคะ บนความเป็นจริงนะคะ โดยแบบตรงไปตรงมาอะไรอย่างเงี้ยทุกคนว่าเนทสามารถทำได้หรือเปล่านะคะ และที่เนทมาที่ SLC วันนี้นะคะ ทุกคนอาจจะบอกว่าเอ้ยเนททำหน้าอกได้ยังไงนะคะ อายุยังไม่บรรลุนิติภาวะเลยนะคะ วันนี้นะคะมีคุณแม่นะคะ มาดูแลและยินยอมนะคะ ในการเซ็นเอกสารในวันนี้นะคะเนทนะคะมีปัญหานะคะ ว่าทำไมแบบเอ้ยอยากมาทำหน้าอกอะไรอย่างงี้นะคะ เพราะว่าเนทนะคะมีปัญหาเกี่ยวกับการทำงานนะคะ ทุกคนเวลาเราใส่ชุดอย่างนี้นะคะ หรือเราอยากแต่งตัวสวยๆเนี่ยมันไปไม่สุดนะคะทุกคนมันยังเนทยังรู้สึกว่าเนทยังขาดความมั่นใจในส่วนของหน้าอกไปด้วยความที่เราโตขึ้นนะคะ ทุกคนและอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ที่สำคัญมากๆด้วยความที่เนทตัวเล็กเนี่ยทุกคนก็ยังจะคิดว่าเนทเนี่ยยังเป็นเด็กอยู่แต่จริงๆ เด็กกำลังจะจบม.6 แล้วนะคะทุกคนตอนนี้ก็คือโตขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็อีกหนึ่งขั้นของความสวยแล้วนะคะทุกคนฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้เน็ตด้วยนะคะเดี๋ยวยังไงวันนี้จะเป็นยังไงนะคะมารอดูกันดีกว่าค่ะว่าจะปังขนาดไหนน้องนมน้องอึมน้องลายว่าไป ว้าวแล้วก็ไป
ยายเนทแกตื่นเต้นไหมเนี่ยวันนี้ทำนมเนี่ย
เอาจริงปะตอนแรกก็ไม่ตื่นเต้นแต่เหมือนแบบพี่ๆหลายๆคนแบบเข้ามาถามเยอะมากแบบเนทตื่นเต้นไหมเนี่ยตื่นเต้นไหมอะไรเงี้ยจนแบบตอนเนี้ยมันเวลาใกล้ที่เราจะทำจริงๆอะเราตื่นเต้นมากมือเย็นเมื่อคืนนอนไม่หลับเลยแต่ว่าพยายามหลับให้ได้มากที่สุดค่ะ
แล้วคิดไหมว่าจะทำไวขนาดนี้เนี่ย
คิดว่าทำไมจริงๆอะคิดไว้ว่าแผนจริงๆคือต้นปีหน้าแต่ว่าคิวหมอมันว่างปลายปีนี้เราก็เชิดเหลือค่ะทำปลายปีนี้เลย <laughs> จบ <laughs> จบก็ตบไม่จบก็ตบ
ไม่เอา
จริงๆเนี่ยได้เข้ามาที่ SLC Hospital นะคะทุกคนตั้งแต่วันคือจริงๆอ่ะก่อนหน้านี้2 อาทิตย์นะคะทุกคนมีพี่ๆบอกว่าหมอคิวว่างเราก็เลยบอกว่างั้นหาวันว่างเลยเน็ตจะสามารถล็อกคิวแล้วก็ทำได้เลยอะไรเงี้ยแล้วก็ทีนี้ได้วันทำก็คือวันที่9เนาะวันที่9ควรทำวันที่เน็ตมา consult และวันที่เน็ตมาตรวจร่างกายเนี่ยวันที่7นะคะทุกคนและอีก2วันเราก็ทำเลยจนมาถึงวันนี้ค่ะคือวันที่เราทำจริงค่ะ
แล้วแกกลัวไหมเนี่ย
กลัวไหมหรอพูดเลยว่ากลัว
กลัวตรงไหนกลัวตรงไหน
กลัวในเรื่องของการดมยาเพราะเราเนี่ยไม่เคยดมยาสลบเลยแต่ในเรื่องฝีมือหมอหรือทรงสวดทรงที่เราคิดไว้อะไรเงี้ยเราไว้ใจ SLC แล้วก็คุณหมอกัปปนาทมากเลยค่ะ
และเอางี้นะฉันถามเลย
เอาพูดสิ
ทำเสร็จเนี่ยมีคนใช้ไหม
ฟังนะเราทำศัลยกรรมหน้าอกเนี่ยเราทำเพื่อสนองนิดตัวเอง
หรอ
เราทำสนองนิดตัวเองเพราะเวลาเราไปงานไงใส่ชุดไงอะไรไง feel ไงอะไรก็ feel ว่าชิวอมบอกว่าชิวอมบอกแกจะปะไม่ติดลิขสิทธิ์หรอ
ไม่ติดใจ แกรู้สึกยังไงบ้างใกล้จะเข้าห้องผ่าตัดแล้ว
มันไม่ถึง10 นาทีแล้วแก
เกิน
เอาจริงๆ
เอาจริง
คือวันนี้เราต้องบอกว่าเราค่อนข้างที่จะมีกำลังใจเพราะว่าอะไรเพราะวันนี้นะคะคุณแม่นะคะบินตรงมาจากภูเก็ตพังงา
อ่า เออเลิศเกิน
นี่นะคะ แกแรงเกินอ่ะแบบแม่ตัวแม่เกินอ่ะวันนี้ เดี๋ยว วันนี้แม่มาเฝ้าลูกสาวแม่ตื่นเต้นไหมตื่น
ตื่นเต้นค่ะ
เป็นไงบ้างคะที่ลูกสาวจะได้แบบว่าความสวยอีกหนึ่งขั้น
เออ
ลูกสาวจะมีนมแล้ว
เอ้ย แล้วป้าว่าไงบ้าง
ป้าก็ไม่ว่าตามใจตามใจทุกอย่าง
ตามใจทุกอย่างที่ลูกอยากทำหรอ
ค่ะ
แล้วคุณแม่ล่ะ
คุณแม่ก็ตามใจความสวยของลูก
เออ
แกเข้าซีนดราม่ายังใส่ตอนเนี้ยซาวใส่แล้วนะดราม่าร้องไห้
รู้สึกยังไงบ้างคะที่น้องจะผ่าหน้าอก
ตื่นเต้นนะคะเพราะว่าแม่ก็ทำใจไว้นานแล้วว่ามันต้องมีวันนี้
วันนี้ลูกสาวโตเต็มตัวเนาะเป็นผู้หญิงเต็มตัว
ค่ะ
แล้วคุณแม่คิดอยู่นานไหมคะตัดสินใจอยู่นานไหมก็ตอนที่น้องเขามาขอทำ
ก็ เรื่องตัดสินใจอะแม่ก็ตัดสินใจอยู่นานต้องตามใจเขาอะในเมื่อเขาอยากทำอะไรก็ต้องปล่อยให้เขาทำอะค่ะ เพราะเรารักเขา
อืม
ถึงเขามีความสุขเราก็มีความสุข
แล้ว แล้วหนูไปขอคุณแม่ยังไงบ้าง
หนูก็บอกว่าแม่หนูจะทำนมนะแม่ก็แบบว่าจะทำเลยใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่ก็บอกว่าวันไหนยังไงบอกละกัน เดี๋ยวแม่จะไปเซ็นใบยินยอมให้
ก็คือไม่ขัดไม่อะไรเลย
ไม่ขัดเลยใช่ค่ะก็คือเหมือนอย่างที่หนูบอกว่าถ้าใครที่มีลูกเป็น LGBTQ เนาะอย่าไปกดดันเขาให้ทำให้ปล่อยให้เขาทำในสิ่งที่เขาอยากทำให้เต็มที่แล้วสิ่งที่เราทำอ่ะมันจะไม่กดดันตัวเขาและทุกอย่างก็จะออกมาดี ถึงเวลามันก็จะตื่นเต้นขึ้นเรื่อยๆด้วยความที่เป็นการศัลยกรรมครั้งแรกแล้วก็เป็นครั้งที่ใหญ่มากของเนสนะคะทุกคนซึ่งตอนนี้ก็ตื่นเต้นมากแล้วก็หายใจไม่ทั่วท้องใช่ค่ะเหมือนจะเป็นลมเดี๋ยวหิวข้าวนะอดข้าวตั้งแต่เมื่อคืน <laughs> อาริกาโตโกไซมา
อันนั้นไม่ตื่นเต้นนี่
ไม่ตื่นเต้น
เออไม่เป็นไรหรอก
นี่ไงก็
ว่า
ฟุกมีป้าไม่ใช่
วันนี้มาให้กำลังใจน้องเหรอคะ
ใช่บอกเลยว่าน้องจะโตเป็นสาวแล้วเก้งต้องวิ่งตามไม่หยุดแน่เลย
ไม่บอกเดี๋ยวพี่ฟุกด่า
800อุ้ยบอกใหญ่มาก
800
นามสกุลอะไรเนี่ยแม็ก
800
เล็กมากตอนไปลอง
จริง แต่รู้ค่ะ255
ใหญ่
หอยซี235เองเหี้ยเลย
จริงเหรอ
เออไม่เหมือนน่ะ
เหมือนซีนี่ไงพี่ฟุกเล็กมาก
เออนี่265 จะดูไขมันได้ปะ
ของ ไม่ดู
เนี่ย
น้องแน่นอน
ไม่
225หรือ35หนู
ไม่ใช่นี่ใช่ปะเขาเรียกว่าไงนะฟูไฮบริดไม่ใช่ไฮบริดจบ
หนูมันกินยาคุมไง
เรามันไอ้นี่ไงแบบ มันอยู่ที่ยอด follow ด้วยแหละ
เออ
ก็เดี๋ยวหน่อยได้ฟูไฮบริด ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อ่ะถ่ายรูป
มา ถ้าหนูตื่นเต้นมาให้พี่ทำให้ไหมล่ะ ถ้างั้นนะถ้ากลัวหมอเดี๋ยวพี่ทำให้
วันนั้นหนูเข้าใจว่าพี่สาวรักหนูมากแต่เดี๋ยวหนูจะออกมาแล้วแบบนี้เหมือนพี่ฟุกเลย
ไม่ต้องห่วงเรื่องความสวยเพราะเนี่ยนม NLC อยู่นี่
เป็นไงล่ะพุ่งทะลุจึงเวอร์อลังการ
เดี๋ยวจะหาว่าอวดไม่อวดแต่เป็นนมที่คนชมทั้งประเทศจบ
ก็จริงเป็นแบบมันจึ้งเกินอ่ะแม่
เลิก คนด่ายังแต่หนูออกมาสวยเลยเนี่ยแล้วอย่างเงี้ยแล้วมือหนูอย่างเงี้ยเวลาถ่ายรูปต่อไปเนี่ยก็อย่างเงี้ยไม่มันใหญ่เกินอย่างเงี้ยเออนี่นมหนูจะเท้าอย่างเงี้ยเออเงี้ยถ่ายรูปอย่างงี้พร้อมยัง
800เนาะ ฟ้ายังมีฟ้า
เตรียมชุดหรือยังว่าหลังจากทำนมออกมาปุ๊บจะใส่ชุดไหนบ้าง
รอดูค่ะ
อุ้ยเสียวไปไหนแล้วอ่ะ
หรือว่าจะโป๊เหมือนพี่ฟุกเนี่ยทุกวันเลย
นี่ไม่อยากจะโป๊
นี่แหละบิวตี้นี่เลยวะ
อ่ะยังไงพร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
อ่ะพร้อมแล้วอุ้ยแกต้องร้องไห้นะคิดมาเลย
ไป
แกตื่นเต้น
ตื่นเต้นค่ะ นี่นะคะแม่ก็จะอยู่ข้างๆ
เดี๋ยวแล้วแม่ไปยืนใส่มันกันได้
โอ้ยอยู่นี่
พี่ฟุกอันนี้ตื่นเต้นจริงหรือ
อ๋อ แบบ
หนูทำค่ะ
อยากเป็น feel ตื่นเต้นแทนไม่ได้หรอแบบ
หนูทำค่ะ
ถึงตอนนั้นไงแต่จริงป่ะที่เขาบอกเหมือน10 ล้อทับเหมือนอะไรไม่เกินจริง ไม่จริง
ไม่จริงสิมันไม่เกินจริง
ไม่เกินจริง ไม่จริงเพราะว่าตื่นมาพี่ไปกินสุกี้
อุ้ยตัวนี้เหมือนดาราเหมือนสัมภาษณ์ MUT 27
อย่าเล่นให้มากนะอย่าเล่นให้มากนะ
เดี๋ยวมันตื่นเต้นนี่ฟุกอะ
เอาสิบอกเร็วๆก่อนจะเข้าเร็วๆ
ก่อนจะเข้าก็เป็นกำลังใจให้เนทด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวน้องออกมาน้องก็จะเป็นผู้หญิงครึ่งหนึ่งแล้ว
คุณแม่กอดคุณแม่กอด อุ้ย กี่ชั่วโมงคะนี่ผ่ากี่ชั่วโมงอ่ะ
ประมาณ1 ชั่วโมง
อุ้ยแป๊บเดียวหลับไม่ถึง
ของพี่ฟุกกี่ชั่วโมง
4 3 4มั้งพี่ดูดไขมันด้วยไง
ไม่น่าจะ อ๋อ
คุณแม่ออกมาสวยฉ่ำแบบอุ้ยเสียวกันเลยอ่ะ
800 ซีเนาะ
แก
อันนี้ไปแล้วเหรอ
เนี่ยจะเข้าแล้ว
เจอกันนะคะทุกคน พี่ฟุกหยุด
ไปแล้วค่ะทุกคนแต่สวยห้องเนี้ยคือห้องสวยออกมาคือสวยเลยจี๊ดแห่งพังงาแน่นอนนะคะ ตื่นเต้น
แล้วค่ะ ฟื้นแล้วค่ะทุกคนตอนนี้เน็ตโอเคขึ้นมากเลยนะคะแล้วก็ถามว่าเจ็บไหมไม่เจ็บแต่ว่าแน่นมากกว่าไม่เหมือน10ล้อทับ
ก็ขอให้น้องเนตตี้นะคะหน้าอกหายไวๆเชื่ออยู่แล้วว่า SFC เนี่ยทำแป๊บเดียวพักฟื้นแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หายแล้วจะได้แต่งตัวสวยๆนะคะแล้วก็เพิ่มความมั่นใจด้วยยังไงน้องก็สวยปังแน่นอนรอชมค่ะ
ทุกคนค่ะแล้ววันนี้นะคะแล้วก็มีดาราซีรีส์วายท่านหนึ่งมาเยี่ยมเขาแบบเขาอุตส่าห์นั่งรถตรงมาเลยจากนนทบุรี
เฉลยยัง
แกเฉลยคือ
ฉันนั่งมอไซค์มานะ
จริงปะ
จริงนั่งมอเตอร์ไซค์มาฉันเจอ
พี่พูดเก่งอ่ะเป็นไงบ้างน้องสาวทำนมพี่สาวรู้สึกไงบ้าง
มาหาน้องสาวไง ไปด้วยเป็นไง
แค่นี้ดีใจยัง
ก็ดีใจที่น้องสาวมีนม
หน้าตาดีใจยัง หน้าตาดีใจยัง
เป็นไงอ่ะเป็นไงบ้าง
เป็นคนมีนม
หนักยัง
หน่วงเวอร์
แน่นๆ
เดี๋ยวขึ้นไอจีพี่เปอร์ก่อนตรงนี้นะคะ
น้องสาวทำนมก็ต้องมาหาอยู่แล้ว
เออ
แล้วเขาเป็นดาราแล้วเขามาหาแค่เน็ตไอดอลอินฟลูเอนเซอร์เอง
แอป
เขาเป็นถึงดารา
หยุดแอปยังขอให้เนตี้ปังๆมีนมใหม่แล้วก็งานเข้าปังๆขึ้นอีก10 เท่า100 เท่า
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะ ขอให้นมนี้นำพาเงินมาให้หนูอีก100 ล้านบาท
อย่าไปเล่นกับไฟ
ไป
ฮะ
รีบมากอีเนตตี้เป็นไงบ้างเนี่ย
แกมาทำไม เป็นไร
ยังไงยังไงยังไงนะ
ทรงบาร์บี้ปะ
อะไร
ตะกแตนปะเนี่ย
ทำนมค่ะ
ทำยังอุ้ยแกดูไม่บวมเลยอ่ะกี่ซีซีอ่ะ
800พี่แพรเดี๋ยวนะฉันดูไม่ออกว่านี่การแสดงหรือเรื่องจริงยิ้มแบบ
แกข้างหลัง
ดีใจด้วยนะแกเป็นสาวแล้วว่าเนตตี้เป็นสาวแล้ว
เขามี
ฉันทำกีแกเปิดนะมันร้อน
อุ้ย
แต่เขามีแฟนมานั่งเฝ้าด้วยแก
แฟนฉันจ้า
อ้าว
เนตตี้แม่ดีใจด้วยนะ
แม่ขอบคุณนะ
แล้วทำไมในรูปแกแต่งหน้า
เฟซแอปไง
อวยพรน้องสาวหรือยัง
ขอให้น้องสาวนะคะมีความสุขแล้วก็วันเกิดปีนี้ขอให้
ฮะ
ฮะไม่ใช่วันเกิดหรอ
วันอะไร
ก็เหมือนเกิดใหม่มีนมก็คือเหมือนเกิดใหม่ชีวิตใหม่ปังๆพรีเซนเตอร์เข้าเยอะๆ
จบ
ร้อยล้านพันล้านไม่ไหว
สวัสดีแกวันนี้นะแฟนฉันเองแก
อ้าว อ้าวเขามาเยี่ยมใครเนี่ย
แฟนฉันเองแก
แฟนเน้นมาแล้วแฟนเน้นมาแล้
เทแฟนบ้าอะไรพี่แก
ว อ๋อ
สรุปเขาเป็นใครแฟนแกหรือเปล่า
พี่ตา
แค่ขวาเขาเป็นใคร
เอ้ย เอ้ยเป็นพี่
แม่มีลูกมาหา
เขาซื้อเยลลี่มาฝาก
แม่เลิศไหม
เยลลี่ที่แกชอบกินอ่ะ
อุ้ยอันนี้ถูกต้อง หน้าเหี้ยนะจริงหนูเป็นคนสวยตอนนี้หนูหน้าเหี้ยเฉย
อืม
ก็รู้สึกว่า
พี่เพื่อนมาไม่ถ่าย story
จริงๆมันไม่ได้รอใครหรอกมันรออยู่คนเดียว
จบ
แกรู้ได้ไง
กูมา
ตอนดมยาสลบอะก็ไม่ได้คิดเรื่องใครค่ะไม่ได้คิดเรื่องนม
ไม่ถ่าย story
คิดว่าเขาจะมากี่โมง
เรื่องอะไร
ผู้ชายมาปุ๊บ
โอ้หยุดเทเทขอบคุณนะ หนักกินสุดๆเล
อันนี้เป็นอะไร
ย ตอนแรกไม่อยากถ่ายค่ะ
งงละตอนนี้
แล้วอะไรมันเต็มห้องไปหมดอะว่าไง
แม่งงแล้วดูแม่ดิ
ใส่ไปเรื่อย
เออ
แม่งงแล้ว
ค่ะ
มันงงไปหมด
ไม่เอา
มัน แม่งงละแม่เริ่มเก็บห้องละตอนนี้เป็นแนวเก็บละเพราะว่าคนเยอะละ
คนไหนนะ
ฉันไม่ได้เขาเป็นพี่ชายฉัน
ทุกคนเป็นพี่ชายแกหมดจ้ะ
แล้วคนเนี้ย
เป็นพี่ชายแกหมด
พี่ชายด้วยไหม
พี่ชาย
คนนี้ขี้เขินนะ
อันนี้พี่ชายด้วยหรือเปล่า
ชื่อคุณหน้าเขามาก ใครอะเนี่ย
เฮ้ย
นี่แฟนเนตตี้เหรอ
อ๋อใช่ครับเป็นแฟนเขา
เฮ้ย
สวัสดีครับน้องเนตตี้ครับสวัสดีครับ
รู้ได้ไงว่าหนูอยากได้ Care Bear
ปังปังหายไวๆอันนี้ตุ๊กตาด้วย
เขียนอะไรมาไม่น่าขอให้น้องสาวเนตตี้ปังๆและหายไวจากพี่จี้
น้ำตาไหลนิดนึงแกเลย
แกกูจะได้อยากได้มานานมาก
เมื่อกี้ว่า Care Bear
ใช่เมื่อกี้บอกว่าพูดอยู่เลย
รู้ยังคลิปนี้ใครตอนไหน
จบ
เอาเหรอเลย หายไวลงหายไว
พี่จี้ออกมานะคะ
เป็นไง
เจ็บ
ชอบเจ็บไหม
ชอบแล้ววันนี้นะคะพี่เจมส์นะคะก็ได้มาเยี่ยมเนสอีก
ทำไมตอน vlog กูกับ vlog มึงมันต่างกันมากเลยอะ
vlog หนูเป็นคนเรียบร้อย
โอเค
คือจริงๆวันนี้นะคะหนูต้องขอบคุณพี่เจมส์มากนะคะที่รบกวนเวลามาถึง5 ทุ่มเลยทีเดียว
เมื่อวานต้องบอกตรงว่ามีการโทรมาชวนน้องสาวเพราะว่าทุกครั้งที่เรามีงานเราก็จะขาดน้องสาวไม่ได้ มึงมันตัดลงไม่ทันหรอก12ที่นี่ผ่านมาไปมีงานวายสแปลชไงก็เลยชวนน้องสาวไปเที่ยวงานเพราะว่ามันจะไปแบบยั่วๆไอ้พวกเกย์
ไอ้พวกเก
ไอ้พวกเกย์ต้องได้เห็นนมน้องสาวใช่ก็เลยคิดว่าอุ๊ยโทรมาชวนน้องสาวดีกว่าแต่ไม่รู้ว่าน้องสาวมี plan ที่จะทำนมแล้ววันนี้น้องสาวมีนมแล้ว
เร็วเนาะพี่เจม
เร็วมาก
พี่เจมตื่นเต้นนะ
เอาจริงๆนะคือตื่นเต้นมากเพราะว่าจริงๆเห็นเนสตี้ตั้งแต่สมัยเดินพรมแดงที่แบบเช่าชุด500แล้วสะบัดแบบของเขาขาดอ่ะนึกออกปะคือสมัยที่เห่องานพรมแดงนึกออกไหมแล้วพอใช่แล้วพอตอนเราเห็นตอนนั้นปุ๊บแล้วพอมาตอนนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยน้องสาวโตเป็นสาวแล้วก็แบบ happy อะไรเงี้ย
อวยพรลูกสาวก่อน
จริงๆจริงๆวันนี้มีแบบมีงานเยอะมากค่ะพี่มุมทำผู้ช่วยได้แต่คือแบบบอกว่ายังไงก็ต้องแวะมา
แม่ไปงานไหนมาบ้าง
โอ้โหวันนี้ทำงานตั้งแต่10 โมง
ตายรวยตายเลยเศรษฐี
ถ้ารวยได้ครึ่งของเนสตี้แล้วซื้อวัวให้พ่อได้อาจจะดีมาก
วันนี้วัวเพิ่งโดนชนไปหนึ่งแมตช์
เอาอวยพรก่อนขอให้แบบว่าน้องสาวเนี่ยโตเป็นสาวแล้วก็ขอให้สะพรั่งในทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นงานเอ่ยเงินเอ่ยอำนาจบารมีความสวยขอให้มันเปล่งปลั่งออกไปจากนมที่เรามีก็ขอให้มันแบบว่าได้ใช้งานอย่างถาโถมอย่างหนักหน่วงแล้วก็ขอให้มันนมอันเนี้ยพาน้องสาวไปแบบว่าถ่ายงานได้แบบอีก10 ล้าน20 ล้านเลย
สาธุไม่ได้ด่าคนอื่น
พี่เจมหนูอวยพร100 ล้าน
คือมันเดินได้ปกติแต่มันแค่แบบมันหายใจไม่ทั่วท้องเนี่ยแม่
เปเปอร์นมดีเวอร์นมชีสจักรแล ถามนมอยู่นี่หัวนมอยู่นี่ แล้วเดี๋ยวนี้หาตัวจับยากนะ
เขาเป็นดาราเขาเป็นนักแสดงเขาเป็นดาราวันนั้นไปเซ็นทรัลเวิลด์เห็นเขาเป็นดาราก็เลยไปอวยเขาหน่อยพี่เป้ยสวยพี่เป้ยสวยจังเลย
เขาหันมามองไหมล่ะ
ไม่ค่ะเขายิงนะ
กูทำอย่างนี้ค่ะอยู่แบบ
เห็นไหมล่ะเขา นี่เห็นไหมล่ะ
เขาถามคำถามตอบไม่ตรงเลยไม่เป็นดารายังไง
เขาไม่ได้ถามเลย
ตอนเนี้ยคนที่ number one priority ที่หนึ่งของเราคือใคร อุ้ย
หน้าคนนี้
อุ้ยคนนี้ดีนะดีเลยอุ้ยใครอ่ะ เอา
นี่มาก่อนเรื่องนี้ก่อนนมสวยยัง
มันช่ำ
นมสวยยังสวยแล้ว
นี่เดี๋ยวให้หนูให้ดูนม ทรงนม
วันนี้มันเยี่ยมเดทแล้วค่ะก็เดทกำลังจะออกจากโรงพยาบาลแล้วเป็นไงบ้าง
ซื้ออะไรมาให้กินวันนี้
ซื้อกาแฟไงนี่ไง
สตาร์ไร
Starbucks
สตาร์บัครักเชียร์ซื้อมาตั้งแก้วหนึ่ง
ก็ถ้าไม่กินจะกินเองแล้วนะ
แรงนะ
แกเป็นไงบ้าง
โอ้โหถึงน้ำใจ
ลาเรียนมาเลยนะเนี่ย
โอ้โหแกจะบินไปมุกดาหารเขาเนี่ย
แกก็คิดให้มันดีๆหน่อย ของแกนมสวยนะ
แกเป็นคนจับคนแรกนะแกรู้ยัง
จริง
ในบรรดาเกย์ทุกคน จริง
เดี๋ยวฉันเป็นคนนวดให้แล้วกัน
คำสิมิตา บอด
ก็ขอให้เนนะคะมีความสุขกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่อะไรใหม่แล้วก็ทำงานเก่งอะไรเก่งอยู่แล้วอันนี้ไม่ซีเรียสแล้วก็ มีแฟนเร็วๆนะ หรือมีแล้ว
ไม่มีจ้า
ไม่มี โอเค